สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูอ่าวันนี้เราก็มาดูศาสตร์มืดของลาวกันนะครับวันนี้ตอนเย็นก็จะมีหวยลาวเนาะอ่าดูลาวกันละกันนะครับอันคำนวณเสร็จแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งกับแปดมาค่อนข้างแรงนะมันก็เลยแบบน่าจะเป็นหนึ่งกับแปดนะครับผม อ่าลาวพัฒนาตอนเย็นนะครับ อ่า สามตัวสามตัวเป็นเก้าแปดหนึ่งเลยนะครับตอนที่เป็นคำนวณนะ ชุดสองตัวก็เป็นเก้าแปดนะครับเก้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งแล้วที่จะเน้นไปที่แปดหนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้คือ สองตัว วันนี้ก็จะมาแบบเร็วๆแล้วกันนะครับเร็วๆแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับก็สามารถเลือกกันได้ให้แบบอืมโอ้ยไม่เขียนวันที่เลยเนาะเขียนวันที่ เดี๋ยวจะลงนะครับ ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับมิถุนายนนะครับ หกห้านะครับวันพุธนะครับผมอืมวันนี้ก็มีสัตว์ ก็ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับเน้นๆเลยนะครับเก้าแปดหนึ่งนะครับนี่คำนวณนะ ก็ รอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมตอนเย็นอย่าลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ ลาวพัฒนานะออกตอนค่ำๆนะครับลาวพัฒนาที่ออกเอ่อ สองทุ่ม เวลาสองทุ่มจุดสามศูนย์นนะครับลาวพัฒนานะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ตามแล้วก็อยากดูนะครับก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับได้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับลาวพัฒนานะครับก็มาลงให้แบบเร็วๆแบบด่วนๆให้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูสรุปตอนเย็นเรามาดูผลงานกันนะครับว่าอันไหนจะเข้าบ้างนะครับผม อ่ามีคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม